สวัสดีครับพบกับผมช่างโฮซ่อมง่ายๆไม่มีกักอีกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาดูพัดลม ญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันบ้างนะฮะนารูโตะ นารูโตะนะครับสีชมพูสดใสสวยงาม นะครับวันนี้อาการมา ด้วยลักษณะคือเงียบเชียบนะครับเงียบสนิทนะครับไม่พูดไม่จาเลยนะครับเปิดก็ไม่หือไม่อืออะไรทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวเราถอดดูแกนกันนะฮะแล้วลองจับสัมผัสแกนดูว่าแกน มีอาการอะไรหรือเปล่านะครับ แกนไม่ฝืดนะครับไม่ฝืด แต่ถ้าดันเข้าดันออกรู้สึกได้นะครับว่าแกนมัน มีรอยนะครับมันมีรอย นี่นะครับเป็นสาเหตุที่ให้ฟิวขาด แกนมันมีรอยแล้วครับผม มีรอยแล้วก็ดำๆนะครับน้ำมันเกือบก็น้ำมันแห้งนะฮะ โอเคเดี๋ยวถอดดูกัน เวลาถอด มอเตอร์ที่เราไม่รู้จักก็ เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอันดับแรกทุกครั้งเนี่ยเราก็อย่าไปฝืนเย่ออะไรมันออกมาอย่าไปเย่อมอเตอร์เย่ออะไรออกมาเอาฝามันออกก่อนครับฝาหลังเนี่ย แล้วเราก็ไปพิจารณาว่าจะเอาอันไหนออกก่อนครับด้านหน้าหรือด้านหลังยังไง นะออกมาแล้ว อ่ะถ้าเราถอดมอเตอร์แล้วติดไม่ได้นะฮะแสดงว่าเราต้องเอาคอยต้องเอาทุ่นออกมาก่อนนะถ้าเราจะเอามอเตอร์ติดถ้าใครไม่รู้ไปฝืนเนี่ยมันจะถูทองแดงขาดออกมาเลยนะฮะ นะครับต้องค่อยๆนะฮะ ดูพิจารณาดูว่าติดอะไรนี้ติดรอยมัดมันติดรอยตรงเนี้ยรอยมัดเนี่ยนะฮะ ต้องระวังนิดนึงนะครับ ออกมาแล้วครับแล้วแกนก็เป็นอย่างว่าเลยนะครับ นี่นะฮะดำแล้วก็เป็นเส้นด้วยนะครับเป็นเส้นเลย ก็ออกมามอเตอร์ตัวเล็กมากนะฮะทำก็ระวังระวังนิดนึงเส้นมันลวดมันเส้นเล็ก ตัวนี้ก็มีฟิวด้วยนะครับฟิวขาดเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนฟิว อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ก่อนก็ได้นะครับล้อหัวแรงร้อนนะครับนี่นะครับ เปลี่ยนก็ เรามัดระวังคอยนิดนึงนะครับลวดเส้นมันเล็กนะฮะ หาอะไรงัดมัน นะครับงัดเนี่ย งัด ผมก็งัดระหว่างสองซี่เนี่ยนะฮะผมงัดสองซี่นะครับ คือใครมีจะมีดจะอะไรก็ได้นะฮะหามา ระวังฉีกนะฮะ ขึ้นมาแล้วครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ แห้งสนิทบูทแห้งสนิทเลย เพื่อนๆครับ บูทเนี่ย บางคนคิดว่าไม่มีอะไรนะฮะแต่ว่าจริงๆในบูทเนี่ยมันมีน้ำมันนะฮะในตัวมัน เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเรา ทำให้มันร้อนถ้าเราทำให้มันร้อนเนี่ยมันจะเห็นน้ำมันเนี่ยผุดๆออกมาครับ ฉะนั้นถ้าบูทตัวไหนมันเสีย นะครับน้ำมันมันแห้งเลยเนี่ยนะครับเปลี่ยนไปเถอะนะครับเปลี่ยนไปเถอะ ก็คิดซะว่าน้ำมันในตัวมันหมดแล้วก็แล้วกันง่ายๆครับไม่ต้องไปฝืนใช้มันนะครับเปลี่ยนไปเลย ผ้านี้ผมแช่น้ำมันอยู่แล้วนะครับผ้าเนี่ยแต่ก็เติมเพิ่มหน่อย ก็ใส่บูทลูกใหม่เข้าไป นะครับ ครับแล้วสำหรับวิธีการใส่บูทเนี่ยของผมเนี่ย ส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช้เครื่องมือตอกนะฮะส่วนใหญ่นะครับตอกไม่ใช้เครื่องมือใหญ่ตอกหรืออัดนะฮะผมก็จะใช้วิธีใส่ด้วยไขควงธรรมดานะครับ ก็ เวลาบูทเนี่ยไอเวลาใส่ฝาสปริงเนี่ยพยายามดันไปข้างใดด้านหนึ่งนะฮะ เนี่ยดันให้มันซุกเข้าไปใต้รอยรอยหยักที่ย้ำมันเนี่ยนะฮะดันให้มันถึงเฉียงเข้าไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ยฮะเข้าไปให้ชิดๆนะฮะพยายามให้เข้าไปได้ให้มากที่สุดนะครับ เนี่ยครับ ให้มันไปอยู่ใต้รอยหยัก นะครับแล้วดันเข้าไปดันเข้าไปให้สุดสุดริมด้านใดด้านหนึ่งก่อน เนี่ยนะฮะ แล้วพอเหลือด้านเนี้ยเหลือด้านเนี้ยด้านที่เราไม่ได้ยัดเนี่ยเราก็ตอกมันลงไปด้วยไขควงแบนนี่แหละ นะตอกไปทีละจุด นี่นะครับ โอเค สำหรับน้ำมันที่ใช้นะครับเป็นน้ำมันเครื่องรถยนต์นะฮะน้ำมันพวก synthetic semi-synthetic อะไรก็ได้หมดนะครับหรือว่าเป็นน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับแล้วก็วิธีใส่ มีเพื่อนถามมาครับใน YouTube ว่าทำไมใส่ไปได้แค่ สี่ สาม สี่ เดือนก็แห้งแล้วนะฮะ ก็มันมีหลายประเด็นนะครับบางครั้งเนี่ยเราต้องดูว่าเราได้เปลี่ยนแกนไปหรือเปล่า ครับถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนบูชไม่ได้เปลี่ยนแกนเนี่ยยังไงมันก็เสียแล้วเขาเราต้องมาคอยหยอดน้ำมันอยู่เรื่อยเนี่ยมันไม่ได้นะครับเพราะหยอดไปเนี่ย มันจะเวลาใช้งานอ่ะมันจะเป็นละอองเข้าไปอยู่ในมอเตอร์เนี่ยนะครับแล้วพวกสายฟงสายไฟเนี่ยมันจะกรอบขาดมันจะกรอบ กรอบไปเองนะฮะ แข็งเป็นท่อนไม้ไปเองเลยในระยะเวลาไม่นานนะครับ ฉะนั้นเวลาจะซ่อมนะฮะจะหยอดน้ำมันต้องเอาเบ้ามันออกมานะครับและถ้าน้ำมันมันแห้งแล้วนะฮะแกนมีรอยแค่นิดหน่อย ก็ต้องเปลี่ยนนะฮะถอดมาแล้วก็ต้องเปลี่ยนซื้อสั่งซื้อ Lazada เดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายก็เปลี่ยนเลย เปลี่ยนไปเลยนะครับเพราะถ้าไม่เปลี่ยนเลยจะหวังว่าจะมาใช้ได้เป็นปีๆสองปีสามปีเอาแค่สองสามเดือนมันก็ไม่รอดแล้วนะครับส่วนใหญ่นะ แล้วน้ำมันก็หยอดไปในผ้านะบางท่านหยอดเข้าไปในแกนอย่างเงี้ยแล้วบอกว่ามันหยอดแป๊บเดียวก็แห้งหยอดนี้เท่าไหร่มันก็แห้งนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เข้าไปในเบ้าในเบ้านะ เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้บูทไม่ได้เสียนะฮะเนี่ยแกนก็ไม่เสียไม่มีรอยเสียอะไรนะมันเสียด้านเดียวแต่ว่าที่ถูกที่ควรก็ควรจะเปลี่ยนไปเลยนะครับถ้ามาถึงมือช่างนะฮะเพราะว่ามันลงทุนแค่ ไม่เกินห้าบาทนะถ้าพูดถึงแพงก็ไม่เกินห้าบาทนะครับเนี่ยถ้ามันมาถึงมือช่าง นะฮะ เราคิดตังไปเขาก็ไม่ว่าหรอกครับเพราะว่า ขอให้มันเปลี่ยนแล้วมันทนจริงอะนะครับขอให้ใส่ไปแล้วลูกค้าเอาไปใช้งานแล้วขอให้มันทนจริงเป็นใช้ได้นะครับ ว่าในความรู้สึกของผมถูกแพงมันขึ้นอยู่กับอายุการใช้งานนะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินที่จ่ายไปครับถ้าสมมุติซ่อมพัดลมตัวนี้ห้าร้อยแต่ไปใช้ได้สิบห้าปีไม่พังเนี่ยโอ้ห้าร้อยนั้นก็ถือว่าถูกมาก แล้วก็จะไปตามหาช่างคนนั้นไม่ได้แล้วด้วยเพราะเขาอาจจะตายไปแล้วนะครับ เนี่ยฮะ ก็แต่งปากให้มันหุบเข้าไปให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ อย่างเงี้ยหัวกะโหลกมันบางเห็นไหมครับเนี่ยบางมากเลยช่วงเนี้ย เพราะฉะนั้นเวลากดเวลาอะไรเนี่ยระวังด้วยนะครับระวังด้วยนะฮะระวังด้วย หาอะไรมาหนุนหัวก็จะดีครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับก็แปลนั้นว่าเราเปลี่ยนบูชเสร็จไปแล้วเราก็มาเปลี่ยนแกน เปลี่ยนฟิวส์ก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนแกน โอเค อ้าว ต่อไปเปลี่ยนแกน แกนนี้ก็ใกล้ใกล้เคียงกับแกนฮาตารินะฮะ ผมมีแกนฮาตาริผมก็จะใช้แกนฮาตาริเปลี่ยนไปเลยนะครับ เพราะว่ามันใกล้เคียงกันนะครับ
ครับช่วงตอนนี้ก็ขออนุญาตพากนะครับ เพราะว่าแบตไมค์หมดไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ครับนี่นะฮะแกนฮาตาริได้มาแล้วนะครับ แกนฮาตาริมันจะยาวกว่านิดนึงนะฮะนิดนึง แต่ว่าช่วงด้านหน้าสลักไปถึงหัวมันจะเท่ากันนะครับ ส่วนด้านท้ายมันจะยาวกว่านิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมตอกออกมาเลย ก็เอามาวัดข้างนอกให้เห็นจัดๆกันไปเลยนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้ว เห็นไหมครับ มันยาว มันยาวกว่านิดนึงนะฮะ ส่วนด้านหน้ามันจะเท่ากัน เห็นไหมครับ สลักใบกับ ถึงหัวมันจะเท่ากัน มันจะไปยาวช่วงด้านท้าย ซึ่งก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับ แค่เวลาเราใส่ เราอย่าให้ท้ายมันไปยันที่กระปุกเฟืองก็เป็นอันว่าใช้ได้นะฮะ เปิดฝากระปุกเฟืองออกแล้วก็ดูระยะ เกลียว เฟืองสายกับเกลียวท้ายนะ ให้มันอยู่ อ่าพอเหมาะพอสมนะครับ แล้วก็ก้าน ด้านท้ายไม่ให้ไปชนกระปุกเฟืองก็พอนะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็ตอก แกนใหม่เข้าไปเลย แต่สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก่อนที่จะตอกแกนเก่าออกมาเนี่ย วัดระยะช่วงความยาวทุ่นถึงปลายแกนกับขอบโต๊ะไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเพราะว่าอันนี้ตอกแล้วนะฮะ ลืมลืมทำให้ดูนะครับ นี่นะฮะทำแบบนี้นะครับ ก็วัด ยันไปที่ขอบโต๊ะเนี่ยนะครับแล้วก็หาปากกาเมจิขีดไว้ ขีดด้านท้ายไว้นะครับ ขีดไว้ เวลาเราตอกกลับเข้าไป มันจะได้ตอกกลับเข้าไปในระยะเดิมนะฮะ จะได้ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ แต่สำหรับตัวนี้แกนด้านท้ายมันยาวกว่าหน่อยนึง ฉะนั้นเวลาตอกกลับเข้าไปมันจะต้องยาวเลยออกไปนิดนึงนะครับ แล้วเวลาที่เราประกอบเข้าไปเราก็แค่ไปเปิดฝากระปุกเฟืองดูว่ามันยันท้ายไหมนะครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พัดลมนารูโตะนะฮะ โอเคนะครับ ความแรงก็ปกติดีนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้สำหรับคลิปต่อไปจะมีอะไรให้ชมกันอีกนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วไว้คลิปหน้าเราพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ